ข้างหน้าปตทพ่อปวดฉี่
อยู่ฝั่งไหนฝั่งซ้ายอ่ะ
ฝั่งซ้าย
จะเลี้ยวยังไงวะเนี่ย
<laughs>
ក្រុមហ៊ុនហេងបូរ៉ាបណ្ឌិត សេដ្ឋី អា រ៉ា
ไม่ค่อยถนัดเลยเลี้ยวจากขวาไปซ้าย
មាន ផលិតផល ប្រកបដោយ
ไม่ให้เขาพุ่นได้พอ
ฮะ
គុណភាព ខ្ពស់ ជាច្រើន
ไม่ให้เขาทางพุ่น ให้
ផ្សេង
บอก
เขาทางพุ่นเออพุ่นก็นี่ทางออกกันนี่เป็นบ้านเขาไปเขาตบ
ផ្សេងគ្នា ផងដែរ ជាពិសេស គឺ ផលិតផល កៅអី ជប៉ុន អេ ប៊ី អ បណ្ឌិតសេដ្ឋីដែលមានឈ្មោះល្បីគឺជាផលិតផលតែមួយគត់ដែលបានជួយដល់សុខភាពរបស់លោកអ្នកដែលធ្លាប់ឈឺ
หัวทิ่มเลยเหรอนี่
เออว่ะมันต้องเข้านะ
ចុកចាប់ ហឺត ហួលចាក់ដោតនៅ តាមតួខ្លួន
คอยจะ เคยชินเข้าแต่ทาง
ភាព
เขาทางคุณเขา
โน้นนะ
ស្ពឹកស្រពន់
ก็ตบสโลปนันดอน
នៅតាម ដៃជើង
เออเซเว่นนี่ใหญ่ว่ะ
ដ៏ រ៉ាំរ៉ៃ ភាពក្រហាយនៅ តាម បាតជើង
ไงกับบ่กล้าเขาดอก
สามศูนย์ศูนย์ห้าสามเอ้า
ក្រហាយ ដៃជើង ដែល យូរលង់ កន្លងមក
บ่กล้าเขาดอก
ไอ้เมื่อกี้ที่เราเข้านั้นสามศูนย์ศูนย์อะไรนะ
និងការ ឈឺចុកចាប់ ហឺពើត នៅតាម សរសៃឈឺពេញ នៅក្នុង ខ្លួនដោយមិនដឹង មូលហេតុការឈឺសន្លាក់ដៃជើង
บ่หูจำบ่ได้ บ่กล้าเขาดอก แพง
อุกอังเอาใจ
ក្រហាយនៅតាមបាតជើង ភាព ចុករយ
เด เดรี่ควีนเดี๋ยวอยากกินเดรี่ควีน
រមួល ដោយ មិនដឹងមូលហេតុនៅតាម។